คุมะโนะยากิโทริร้าน Omakase ยากิโทริชื่อดังจากโอซาก้า เขาใจดีใจถึงลดครึ่งราคาเหลือคนละ 2,000 นิดๆ วัตถุดิบของดีพรีเมียมเสิร์ฟมาให้กันถึง 13 คอร์ส เริ่มด้วยสลัดผักกับ dipping sauce รสเข้มข้น ต่อด้วยขนมปัง charcoal หน้าไก่กับโปรชุตโต เมนูหลักจะเป็นยากิโทริไก่เสียบไม้ย่างสไตล์ญี่ปุ่น เปิดด้วยเนื้อไก่ส่วนน่องกับต้นหอม ปรุงรสอ่อนๆย่างมาเนื้อนุ่มเด้งแบบพอดีทรงเหมือนร้านยากิโทริดีๆที่ญี่ปุ่นเป๊ะ ไก่ย่าง charcoal ส่วนสะโพกกินคู่กับยูสุโคโช หัวใจไก่ย่างมานุ่มๆกินคู่กับขิงขูด ไก่แต่ละส่วนย่างเตาถ่านไฟอ่อนอย่างประณีตบรรจง สันในไก่ย่างมานุ่มๆชุ่มฉ่ำ เนื้อด้านในยังเป็นสีชมพูสวยกินคู่กับเกลือทรัฟเฟิล แล้วในคอร์สเขาไม่ได้มีแต่ไก่ ไข่ตุ๋นหน้าอูนิอันนี้อร่อยมาก คอร์สนี้เสิร์ฟมาแบบยิ่งใหญ่ไฟลุก พักเมนูไก่ด้วยทาคิบิ platter 4 อย่าง หอยนางรมนึ่ง ทูน่าคาเวียร์ สามะย่างและชิโอคาระดีปลาหมึก จานนี้เป็น charcoal ซึคุเนะ ลูกชิ้นไก่สีดำราดซอสรสเข้มข้น ขูดชีสพามิจิอาโนเรจิอาโนมาให้แบบล้นๆ หนังไก่ย่างกรอบนอกนุ่มในนี่ก็ไฮไลท์ ปีกไก่ถอดกระดูกที่เอาไปรมควันก่อน ย่างจนหนังกรอบแต่เนื้อด้านในยังชุ่มฉ่ำแบบน้ำทะลัก ปิดท้ายด้วยข้าวอบสีดำหน้าไข่อ่อนไก่ เจาะไข่ราดซอสแล้วโรยเกลือทรัฟเฟิลลงไปหน่อย คืออร่อยเข้ากันมาก จบท้ายมื้อสวยๆด้วยไอศครีม charcoal กับมัทฉะเลิศๆจากชิซึโอกะ Omakase 13 คอร์สแบบนี้ปกติคนละ 4943 มา 2 จ่าย 1 เหลือคนละ 2471 เน็ต เฉพาะจองผ่าน HUNGRYJUG เท่านั้น กดเลือกร้านดูรายละเอียดเมนู ระบุจำนวนคนเลือกวันเวลา ใส่รายละเอียดให้ครบแล้วก็กดจองได้เลย อร่อยคุ้มสุดฟินแบบไม่ต้องบินไปกินถึงญี่ปุ่น รีบกดจองแล้วตามมาลองกันได้ที่ร้านคูมาโนะยากิโทริ พิกัดชั้น 1 โครงการเรนฮิล